จับเอาจับเอา
โอ้ยจับก็บ่ได้
นะ ปลาสลิดก็พ่อ
เนาะตัวงามแฮงจับเลยค่ะ
ปลาช่อนค่ะ
อึบ ปลาลีปลาลี
ได้อีกนะคะ ตัวนี้ใหญ่หน่อยหนึ่ง
โอ้ตัวนี้ใหญ่หน่อย
นี่
ใช่เอาขึ้นมาเกือบบ่โทน ตัวบักใหญ่เลย เฮ้ย
โอ้เขาตาแหงพอดี
โอ้ย นี่โซเด พูน โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เติบพุ่นน่ะ โอ้บักใหญ่เลยเอา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปนาพี่พี FC ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็ก กับเอนี่จ้ะ มื้อนี้สาวเล็กกับเอนี่พาพี่น้องมา เอาปลาเด้อจ้ะ มื้อนี้เฮามาไอ้นี่มีคุณยายแล้วก็มีคุณลุงเด้อจ้ะมาด้วยกันเนาะ มื้อนี้สิมาสาเอาปลาพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิสาได้บ่น้ำเลิกบ่ บ่มั่นใจถ้ามาลุ้นมาชมเบิ่งจ้ะไอ้นี่เพิ่นมาเมื่อวานเพิ่นเอาใบไม้ลง เอาลงว่า สิมาเอามื้อนี้เนาะ ผัดเอาลงผัดน้ำดำ <laughs> เอาใบยูคาลงผัดน้ำดำที่แรกน้ำบ่ดำเด้อจ้ะพี่น้องเมื่อวานมาเนาะน้ำบ่ดำแต่ว่าเพิ่นเอาใบยูคาลงจังได้หูน้ำดำกับปลาบอนบูบับบูบับอยู่เมื่อวาน เอาลองมาลุ้นเบิ่งคลิปนี้ สิหมานส่ำใด มาซอยกันเอาปลาพี่น้อง เบิ่งสิได้หลายปานใดมื้อนี้สิหมานส่ำใดไป ไปลุ้นไปลุยนำกันจ้า
กระป๋องนั้นมันมีไม่หยังกระป๋อง
<laughs> จังได้สิอัน บกโอ้นั่นเดน้ำมันไหลคอยบกไปละ ลุงเราแข็งแรงขนาดเลย
น้ำมันบ่หลายเนาะ
แต่ขี้ตมเลิกซื่อๆเนาะขี้ตมเลิกเติบอยู่
นี่ของใครอยู่หม่องนี่
แม่น
ปลาไหม
นี่ปลาสลิด ตัวงามแฮงพี่น้อง ได้หลายตัวละเพิ่นสาดขึ้นมา สี่หาตัวละ น้ำกำลังเริ่มบกแล้วจ้า มีอีกบ่ น้ำกำลังบกแล้ว นี่แต่ตัวงามเลยพุ่น พุ่น
จับเอาจับเอา
โอ้ยจับก็บ่ได้
นะ ปลาสลิดก็พ่อ
เนาะตัวงามแฮง เอาอีกตัวหนึงอยู่ทางหลัง ตัวหนึงอ่ะ โอ้ตัวงามแฮง เอ้ย ให้ นั่นดินั่นดิ น่ะอุ้ยตัวงามแฮง โอ้ยขี้ตมก็ได้ปลา ปลาสลิดตัวงามแฮง
นั่นอะไร
โอ้ปลาคอบ่
ซ้ำนี่แล้วพอดีแซ่บ
พอดีทอด
ปลาช่อนนะคะ
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาลีปลาลี <laughs> ปลาลีบ่แม่นปลาช่อนปลาลี เพิ่นหมุนต้ม เพิ่นหมุนต้ม
แม่
ปลาซ่อนปลาช่อน ใส่ <laughs> กระโดดมาพี่เรา
แม่น
แม่นเพิ่นหมุนตม
ง่ายแล้ว
ตัวมันหลายเนาะ
มันหลาย ไว ตัวนึงเฮ้ย
โอ้ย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  เนี่ยกระโดดใส่กระโดดขัวแล้วบัดนี้ แต่ตัวงามๆ
อะไรก่อน
เต็มดงๆเลยพี่น้อง นี่ ปลาสลิดอีก มาอีกแล้วอ้ายเพิ่น สาดขึ้นมา ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ของปลาขาวแล้วมาหมอง
ไหน อู้สาดขึ้นมามีแต่ตัวใหญ่
ปลาสลิดนี่ น่ะ
แม่นสาดน้ำมา เพิ่นมาแนมน้ำเฮาบ่เห็น
เนาะสิได้ทายมันงามๆเนี่ย
จับเลยค่ะ
ปลาช่อนค่ะ
ปลาลีปลาลี
จะมากินได้ไหมเนาะ
ปลาซ่อนนะคะปลาซ่อนนี่ปลาซ่อนค่ะตัวเบ้อเร่อเลย
ไปเลยไปเลยฮะ
เนี่ย ลงไป นี่ปลาส้มอีกแล้วค่ะ ได้อีกนะคะ ตัวนี้ใหญ่หน่อยหนึ่งค่ะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่หน่อย
นี่
เพิ่นอยู่ทางขอบๆเนาะ
ปลาคอมันดีแบบนี้แหละ
แม่นเพิ่นหลีอยู่ขอบๆ
มันบ่ลงไปน้ำมู
อืมเนาะ ไปทางยุทธให้กันแล้วนะ
เทื่อมันก็อยู่หมองน้ำจงแรงอยู่ น่ะ
<laughs> มันบืนหนี เฮ้ย
ปลาสลิดเลย
แม่นปลาสลิด
แต่สลิดนี่ห้องงมถือมันต้องแท้สิบ่หูสิ มันนอนหลับ
แม่น
เป็นก็ปลานิ่นนะครับ
นี่เด้อีหยังดิ้นกระเดวกระเดว
น้องดินกระเดวกระเดวปลาดุกตัวนั้นตีหนึ่ง ยายบ่อยากกำมันเดี๋ยวมันสิ หอมเอาใช้หายจ้ะ
มันหมุนตรง
หายเลย
แต่คอมันรุดพิษครับเลยรุดจน แห้งเกิดมันแล้ว
ปลาดุกข่อยหายแล้วว่ะเดี๋ยว มันสิไปทางไหนพุ่น
เอ๊ะตัวนี้บ่
นี่มึงปลาดุกนี่เอาบ่ได้
ปลาสลิดตัวนี้ นี่เนี่ยใส่คู่
เอ้ย สมกับ
สมกับบอดเลย
ปลาดุกข่อยหายเลย
นี่เดี๋ยวปลาสลิด
ไปทางไหนวะ
มันลุ่งปลาครับ ปลา
ปลายังปลาดุกบ่
นั่น
นี่นอนแหนอนแหงอยู่นี่
เอากันเห็น
เห็นบ่
บ่เห็น
นี่ เทิงเด้งนี่
นอนรับสนิทเลยนั่นอยู่ในบวกอ่ะ
ได้ปลายังนั่น
ปลาดุก
ปลาดุกโอ้ ปลาดุกปลาดุก
ยังมาบกกล้ากำแห้งอย่ามันหอมเอา
บ่ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือยายก็จับปลาบ่ทันนะ ของเอาแบบนี้เลย สมมันหลาย ยอมแพ้
จับยากคือหยังนี่ตัวขี้ตุ่มนั่นนั่นนั่นไปแล้ว
ยอมแพ้มันทำไม นี่
ได้แล้ว
ไปแล้ว
ชี
ไปยังลูก
ปลายัง ปลาดุกหน่อย สลิด ปลายังปลาสลิด
หายจุ
ลงน้ำจ่อย มาเทิบขึ้นมาเทิงเด้อจ้ะบัดนี้สิหว่านเอา
ลองกันเนาะ
จ้า เพราะว่ากันอันนี้บ่ได้ มื้อนี้สิกินแต่ปลาสลิดบ่
นั่น
<laughs> นั่นดิมันบ่อนอยู่ เดี๋ยวจะค่อยมาสรุปกันว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะจ้ะ
หวานมือปาก
เดี๋ยวจะค่อยมาสรุปกัน เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน
น้ำมือดอก
นี่ แถวนี้เขาบ่หวงเด้อจ้ะบ่แม่นเขตอันห้ามจับปลาเนาะเพิ่นให้จับปลาอยู่โซนทางนี้
เขตให้จับปลาสิ
เขตให้จับปลาหม่องนี้ <laughs> ที่แรกเขาหาอยู่
เก่ง
ท่อนเทิงเนาะจ้ะตัวนี้ก็ลงมาท่อนล่าง น้ำเพิ่นก็บกไปเรื่อยเขาก็มาหากินกันหลายอยู่จ้ะนี่
อุ้ยสะอ่อนตื่นเลย
แต่ว่าบวกแรกที่เฮาไปหาบางหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่ปลาสลิด ส่วนหลายมีแต่ปลาสลิด ปลาคอใหญ่อยู่น้ำลึก
ว่าในเมื่อตุปากันค่ะ
ว่า หว่านไปหมดสุปากบ่
ร้านมันจะบากอย่าง
พาลุงมาหาปลา ลุงอยู่เฮือนว่างๆ มีแต่ปลาสลิดเนาะปลาเข็งปลาหยัง ปลาคอเข้าไปกินเบิดแล้ววะ
โอ้ยแหบ่แตก
เนี่ยมองหกๆมองนี่นี่มันบ่อน ปลาสลิด
มิดแล้ว ก็ถือแหปุ๊บมันสิมิดแต่พวกนี้
แล้วยังแห่
เอามาอีกมา
เอาลงมาใหม่ก็หันมาอยู่ใหม่
มันแล่นจวดลงมาลางแล้ว นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นไปจ้อย ไปทางหลังแล้ว
ว่าไงเลยไปจ้อย
ใช่ล่ะ
ไปทางไหนล่ะ
กูละ
เห็นปะเห็นปะ
เห็นบ่ นั่นโว้ยบ่ได้
ไปจวดแล้วนะ นั่นข่อยบ่ได้นั่งที่นี่
ไกลอยู่
รถกินบางอย่างแหน
แม่นอยู่บ่
นั่นนั่นนั่น นี่
ได้บ่
ได้ตี
ได้บ่ โอ้ได้ได้ โอ้วันหนึ่งเห็นไฟมันไปตั้งพุ่นย่านเพิ่นออกหั่นเนาะ
เฮ้ยรถมือซะเนาะบ่เนาะ
อย่าเด้
โอ้ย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 
นั่นนั่นนั่นอย่าเด้อย่าเด้
อย่ารุดมือ
ได้บ่ล่ะ
เฮ้ย เสีย
โอ้ยเขาตาแหพอดี
โอ้ย นี่โซเด้ พูน ก้อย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 
ไปยัง
ถ่ายแล้วจ้า นี่ตัวบักใหญ่เลย เฮ้ย ได้ปลาเข็ง
ปลาเข็งโลเท่าไหร่เจ๊
<laughs>
ยายนั่นยายก็
พี่อ้อยพี่อ้อย
ยายอ้อยคนโคราช
เราอยู่คนโคราช
เราเห็นปลาเข็งเราขายสำโรง เจ๊ปลาเข็งโลเท่าไหร่ <laughs> แม่ค้างงสิแบบนี้
ปลาเข็งคืออะไร
ปลามันก็ลืออยู่แบบนี้
สุดจริงทีมงานเฮา
เราลือแบบนี้มันออกของข่อยหมดตัวนี่ ลือไปทางนี้บ่
ต้องเอาหนังมันนำนะเกี่ยวเนาะ
ปลายังวะ
แจ้งว่าเอากำลังมาจะใส่นี่
เห็นปลามันเป็นแนวนี้แหละ
<laughs> จะเห็นป่ามวนเขามวนเขา
ก็เห็นเขียดคือกัน
นี่จะบอกนะ ต้องเอาเกี่ยวมานำนะครับนะหลัง
นี่ปลามันคือกลับมาอยู่นี่
เดี๋ยว
ต้นคนที่ดี
ลองเบิ่งซ่อมๆเมือง
ดินใส่กันดิ
รอบหน้าจะค่อยว่าใหม่
ดินทับใบหน้า
ใช่เอาขึ้นมาเกือบบ่โทนตัวบักใหญ่เลย เฮ้ย
ไม่จ่าย เมื่อตีนี่
<laughs> เดี๋ยวปลาคอใหญ่อีกแล้ว เอ้ยนางทับเอาเลยพูดน่ะ อุ้ย ใหญ่โพดใหญ่โพ ได้สิกินเบิด
ฝากถึงหน่อยปากคอมาเด้อ
โว้ย
ได้หลายแล้วเด้พี่น้องมาล่ะ
ปากถึงมาเลยปากคออยู่เฮ้ยบัดนี้
ถุงเขียวปลาคอถุงนี้ปลาสลิดปลาเค็ง
เป็นไงเป็นไง เอาเถอะ
โอ้ใหญ่อีกแล้วปลาคอใหญ่
โอ้ยปลาคอใหญ่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องปลาคอใหญ่
จังได้สิกินเบิด
อันนี้กี่ตัวมันย่ำไปยังวะ อันนี้ติดหลายเลยดิ อันนี้ติดหลายเลย
มาจับไปเห็นแล้ว
อืม
นี่แหละบัดนี้ปลามันก็อยู่ในแหนี่บัดนี้
อืม
เอามาทำความสะอาดเนาะ
ถุงมือเขาเอาถิ่ม
นี่
นั่นน่ะ ถุงมืออยู่ทางบ่เอาบ่
อันนี้มันรวมแล้วนะ ก็ถอดออก
บ่
เอานี่เอาของผมนี่
โอ้
ตึกเทิงป่าตึกเทิงคนระบาดนี่เอ้า พูดน่ะ
เป็นเส
หนักเลยกัน
ตาบ่
บ่
มันดึงปลาเพิ่นมานำไหม
บ่ไม่เอาไป
แน่นอนเห็นปลาเลยอุ้ย หอยกับปลาอยู่นำกัน
ไป
นั่นละ
โยนมา โยนหอดบ่ล่ะ ปลาคอ
ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้ดอก ตัวนี้คือสิน้อย
โอ้ย
โอ้ยใหญ่กว่าตัวหันอยู่เด้อ <laughs> พุ่นน่ะ
ปลาช่อนจ้ะปลาช่อน
เฟียนี่แม่ไหม
ปลาลีปลาลี
นี่คือจะว่า เนี่ย มาต่ำมาแต่งเลย
เพิ่นได้ปลาคอใหญ่อู้
เท้าเท้าเอาสีท้ายลูก
เดี๋ยวก่อน
จับดีๆ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ใครเถอะรุดมือซะ
ไม่ได้ไปใส่ดอก
เพิ่นม่วนเอาเลย
เพิ่นม่วนไว้เพิ่นย่านมันหลุด
เอาขึ้นเลยนี่ละมันมีกัน รถ
<laughs> มันญาติมันหลุด
มันมีนะ มันมีอีกนะ
มีอีกบ่
ย้อนพี่เสือว่าเถอะ เสือฟางกันเลยเสือมัดข้อเลยกัน
พูด มัดคอไว้ก่อนพุ่นละ
บ่มีบ่มี
ว่าปวดออก ปวดออกอย่างมันรุดมือ
บ่มีบ่มี
มีอีกบ่งมเบิ่ง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอกเอาพวกนี้ก็ไม่เอา
เอาได้ตัวหนึ่ง แหนี่ได้ตัวหนึ่งอู้ปลาเข็งได้หลายอยู่ตัวน่ะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนปลาซ่อน โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เติบพุ่นน่ะ โอ้บักใหญ่เลยเอา อ่านพุ่นเอาใส่กระสังหนา
เอาใส่กระซังใส่กระซัง
ใส่กระสังหนา
ไม่ประมาท
แม่นใส่ตัวหนาจังมันอันนี้
อย่าฟ้าวหลายบ่ทันได้แก้
ใส่เกลียวขาพี่ตัวนี้บอกใส่เป็นบอกอ่ะ
ใส่ในกันกับตัวใหญ่
ใส่พี่ใส่พี่มัน
หายจ่อย
หายจ่อยออกบ่
มันออกแล้วบอก ออกได้อยู่
บ่อยู่ในขีดตมนั่นล่ะ
แน่ ออกบอก
บ่ออกดอก มันแหนอกแห
อยู่ไว้
มันปลานอกแห
มันบ่ปลาน้องแหได้บางหันนั่นนี่แห ออกแล้วตีสั่น
ใจเย็นๆ
แน่ มองนี่ มันเปิดพอดีนั่น
หมุนขี้ตม
โอ้ย
แต่ว่าบ่เห็นไฟเพิ่นไปเลยล่ะ
ไอ้ยะ
ป้าดแหเฮาหลังจากที่กู้ขึ้นมาแล้วกองไว้เลย
เออหนัก
ถึงดังหนึ่ง ไปเฮาก็ได้หลายแล้วแหละพี่น้องพอได้กิน ได้ยาก เดี๋ยวรอบหน้าจะสิพาผู้เฒ่าไปเล่นน้ำหาบักหอย
แม่นเอ้ยเบิ่ง
<laughs> เบิ่งอายเฮา
ไปล้างตัวล้างตัว
น้ำขี้คุ้ย
เครื่องสปา
เครื่องสปาหอมหุย เบิ่งแน่
อืม
ไปมาเด้อพ่อใหญ่ปุ่น
ไป
ลากขึ้นอยู่ผู้เดียว แล้วเฮาจังมาสรุปปลาเฮาสองกระสังแล้วเอามาใส่ ร่วมกัน มาจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาหาปลาเนาะ อ้ายเพิ่นกะจอบกับลุงอยู่ทางพู้น สาวเล็กก็สิมาจบคลิปก่อนจ้ะ มาสรุปคลิปของเฮาให้เพิ่นจอบหาต่อเพิ่นนะ เพิ่นสิหาต่อก่อน แต่สาวเล็กก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพอหอมปากหอมคอจ้ะ วันนี้เฮาก็ได้ปลาคอใหญ่อยู่เนาะ
เดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยวเด้อจ้า
นะเอาใส่ห่วมกันพู้นนะ
สรุปกันบ่
จ้า เทใส่กันเลยบ่
เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยพุ่นนะปลาคอใหญ่เฮาก็ได้เด้อพี่น้อง
ปลาซ่อนปลาซ่อน
อ่ะ ปลาซ่อน ปลาดีพุ่นนะโอ้ เดี๋ยวแต่สิบ่ได้ตัวใหญ่เนาะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ เพิ่นจอบบ่อนถ้าเอาตัวใหญ่อยู่ ไอ้นี่กับลุง เฮาก็สิมาจบคลิป ถ้า ขออนุญาตทอนใส่กันก่อน ทอนใส่กันก่อน
เดี๋ยว
นี่ปุ้
เห็นบ่ล่ะตัวใหญ่น่ะ
ย ได้แบบหลายนี่ได้ปลาคอใหญ่เฮาก็พอ
นี่
นี่ได้หลายตัวอยู่ปลาคอเนาะ ปลาดุกปลาคอ ปลา อีหยังอีกนี่
ปลาสลิด
ปลาสลิดแล้วก็ปลากระเดิดปลาเข็งจ้ะพี่น้อง เอาได้หลายชนิดเลย
ปลาเข็ง
ได้หลายโลเติบอยู่
นี่ปลาซ่อน
ปลาช่อนมีแต่ตัวใหญ่ๆ
นี่ปลาสลิดนะคะ
งามๆ ปลาคอน้อยปลาคอใหญ่ได้หมดพี่น้อง
นี่ปลาดุก
เอาหมานคักอยู่จ้ะ เบิ่งนะ เอาหมานอยู่ดอก แต่สำหรับคลิปนี้สเล็กกับคุณยายกับคุณลุงแล้วก็ไอ้นี่ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจังค่อยพอกันใหม่เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ ไปคุณยาย เฮากระถาเพิ่นเนาะ <laughs> ไปกันเลยจ้ากลับบ้านจ้า